สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ กับเอกสายหมุนนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับ สี่สองศูนย์ นะครับ ของพี่สะอาดนะครับ ก็เป็นกล่อง เอช วัน นะครับ กล่อง เอช วัน ก็เซตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูอาการบินกันเลยนะครับ กับ สี่สองศูนย์ นะครับ ลำนี้ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เปิดวิทยุนะครับ สับสวิตช์ขึ้นไปให้หมดทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็เสียบแบตนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ระหว่างที่มันเซตตัวเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือไฟที่กล่องจะขึ้นไฟสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สับสวิตช์ตัวนี้เข้ามานะครับ สับสวิตช์ตัวตัวนี้เข้ามาครึ่งหนึ่ง แล้วก็รอให้มันเป็นไฟเขียวนะครับ ขึ้นไฟเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บินได้เลยนะครับ ลอยขึ้นมาแล้วนะครับ กับ สี่สองศูนย์ นะครับ นิ่งๆเลยนะครับ นี่นะครับ บินได้นิ่งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะให้บินเป็นวงกลมแล้วก็เลขแปดนะครับ ก็สับสวิตช์ตัวนี้เข้ามานะครับ เป็นวงกลมนะครับ นิ่งกริบเลยนะครับ เลขแปดนะครับ บินอัตโนมัติเลยนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจะให้มันกลับมาจอดเองนะครับ อ่า เดี๋ยวจะให้มันกลับมาจอดเองนะครับ ผมก็ สับตัวนี้คืนไปนะครับ เดี๋ยวให้มันบินไปทางนู้นก่อนนะครับ อ่า สับตัวนี้คืนไปให้หมด มันก็จะบินอยู่กับที่นะครับ แล้วก็ สับสวิตช์ตัวนี้เข้ามานะครับ นะครับ เดี๋ยวมันจะลงมาจอดเองนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ อยู่บนหัวผมเลยนะครับ ลำนี้ก็จะเป็น สี่สองศูนย์ นะครับ กับกล่อง เอช วัน จี พี เอส นะครับ อันนี้ Return Home นะครับ ลงมาจอดเอง บินมากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแบตอ่อน บินแค่ประมาณ สาม นาทีก็พอนะครับ ลงจอดอย่างปลอดภัยนะครับ กับ สี่สองศูนย์ นะครับ ผ่านนะครับ กับลูกค้าพี่สะอาดนะครับ ลำนี้นะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ สี่สองศูนย์ ลำนี้นะครับ กับ ยกฮีทการ์ดนะครับ กันหางการ์ดนะครับ กล่อง เอช วัน Speed Hobby Wing หกสิบ แอมป์นะครับ ลำนี้ก็จบๆกันไปเนียนๆเลยนะครับ กับ สี่สองศูนย์ ก็เดี๋ยวจะรอลูกค้ามารับในสิ้นเดือน สิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ